ครับผมในนาม โรงเรียนของโรงเรียนร่มเกล้าสกลนครนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทาง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่นำกิจกรรมดีๆนะครับ โดยเฉพาะ คุณยักษ์เจ็ดสีนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่านะครับของโรงเรียนร่มเกล้านะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้นำอดีตนักเตะทีมชาตินะครับ รวมกับทีม VIP นะครับของจังหวัดสกลนคร แล้วก็ แข่งขันฟุตบอลกับทีม VIP ของโคกศรีสุพรรณนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เป็นการจุดประกายที่ดีนะครับในการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลนะครับ เพื่อเป็น แรงบันดาลใจให้กับลูกๆนักเรียนของโรงเรียนร่มเกล้านะครับ ซึ่งโรงเรียนร่มเกล้าตรงนี้ก็ ส่วนใหญ่ลูกๆนักเรียนนะครับก็มีความสนใจนะครับในกีฬาฟุตบอลแล้วก็เรามี เข้าร่วมแข่งขันในลีกของจังหวัดสกลนคร นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับสติวเดนลีกนะครับรุ่นอายุ ไม่เกิน 18 ปีนะครับคงจะ ครับผมก็คงจะสนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของท่านผู้บริหารเองท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ จัดส่งการแข่งขันทุกลีกที่มีการจัดแข่งขันในจังหวัดสกลนคร หรือแม้แต่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ท่านก็สนับสนุนนะครับให้เข้าร่วมการแข่งขันทุกแมตช์นะครับใน กีฬาฟุตบอลครับผมครับผมก็ฝากถึงทีมโรงเรียนนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับในแต่ละลีกนะครับ ก็ขอให้หมั่นฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่าโรงเรียนของเราก็ได้ซ้อม โดยเฉพาะตอนนี้ก็ได้ ครูพละนะครับที่เคยเล่นลีกสูงสุดนะครับลีก ถือว่าลีกทีมชาติเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นมาเป็น ครูผู้ฝึกสอนนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง อยู่ในช่วงของการคัดตัวนะครับในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมโค้ช ดูดีครับผม วันนี้ พาน้องๆอายุ 15 ปีและ 18 ปีครับมา เข้าแคมป์หรือเข้าคลินิกครับผม ก็มีเจ้าไอซ์ธนพัฒน์ครับผม
พาไปดูหน่อย
เจ้าไอซ์ครับ นี่ครับ
เก่งยังไง ซ้ายขวา
เท้าซ้ายเท้าขวาเขามีจุดเด่นครับผม นี่ครับจบสกอร์คมสกอร์คมครับนี่ครับคนนี้ครับ นี่ครับ
เท้าขวาครับ เท้าขวาครับ ก็ สามารถ ควบคุมบอลได้ครับ ประมาณ อนุบาล2ครับ พี่ครับพี่ข้างบ้านครับ เพื่ออนาคตครับ แล้วก็เพื่อความสุขของตัวเองครับ ก็ อนาคตของผมครับ ก็คิดว่า ถ้าไม่ได้ทางฟุตบอลก็น่าจะไปเป็นครูครับ รู้จักพี่เจครับ
ครับแล้วก็ ตัวเด็ดครับทางด้าน ผู้รักษาประตูครับ เด่นในเรื่องสมาธิครับผม แล้วก็การออกบอลครับผู้รักษาประตูของเรา นั่นครับ เจ้าปาครับฉายาหมูบินครับ น้ำหนักประมาณ 80 ครับ 80 กว่า น้องมานะครับผม ใช่ครับ น้องมานะครับ เก่งเรื่องการเซฟประตูครับ เซฟจุดโทษครับผม แล้วก็เรื่องเท้าหนักครับ
เล่นเท้าขวาครับ อนาคตก็อยากติดสโมสรครับ เล่นไทยลีกนะครับ ไอดอลกวินธรรมสัจจานันท์ครับ ลองครับ ผมอยากไปซ้อมกับพี่ครับ
น้องมานะครับผม
ครับผมเด็กชายสหรัฐจิพดีครับ ชื่อเล่นชื่อมานะครับ อยากติดทีมสโมสรครับ
แนะนำตัวครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่อะไรนี่
รองเท้าครับ
รองเท้าหรือเกิบ
<laughs> เรียกได้ทั้งสองครับ สตั๊ดก็ได้ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดจากการใช้งานหนักแล้วก็ซ้อมฟุตบอลทุกวันครับ เตะฟุตครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อนายฐานทัพเครือคำนะครับ ตอนนี้อายุ 17 ปีครับ อยู่โรงเรียนร่มเกล้าครับ
ก็เป็นปีกที่มีความไวครับ แล้วก็จบสกอร์คมครับผม
บอลผมชอบ ถ้าเป็นในอดีตผมชอบลีซอครับผม ครับณปัจจุบันชอบอันตอนนี้ที่กำลังเป็นดาวรุ่งเจ็ดสีก็เป็นธนกิจครับโชคเมืองปัก เล่นฟุตบอลก็อยากติดทีมชาติครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูระดับโค้ชอดีตทีมชาตินะครับผมอดิศรมาสุขนะครับ ว่าโค้ชเขาจะฝึกซ้อมน้องๆยังไง ไปกันเลยครับ โค้ชสวัสดีครับครับผม
จะดู เอาจะดูเขาเมื่อกี้ จะรู้ว่าเขาทำอะไร เมื่อกี้ที่เขาซ้อมกันเมื่อกี้เขาคือเขาได้อะไร เขาได้อะไรบ้างเมื่อกี้ คุณมีจิตใจที่ดี เล่นบอลที่ดี มีวินัย มีน้ำใจนักกีฬา ไม่ใช่ว่า พอจะปั๊บคุณก็ด่าก็ว่าเขา ความสามารถคุณมีเท่านี้ เพื่อนคุณมีเท่านี้ คุณก็ไปบอกว่าเพื่อนคุณไอ้ห่าเอาพูดคำหยาบได้ไหมไม่เอาดีกว่า เอ้าทำไมถึงเล่นอย่างนี้ได้แค่นี้หรออย่างนี้ไม่ใช่จะไปพูดกันไม่ได้ ความสามารถของพวกคุณ คุณรู้ว่าเพื่อนคุณเล่นยังไงได้เท่าไหน คุณก็ต้องรู้ว่า อย่าเอาเพื่อนเข้ามาเล่นกับเรา เราต้องไปหาเพื่อนว่าเพื่อนเราเล่นได้เท่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องเล่นกับเขาให้ได้เท่านี้ เราถึงจะเป็นทีม นี่คือว่าทีมเวิร์กทีมมันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเล่นอย่างนี้มึงเล่นทำนี้ไม่ได้เพราะทีมมันจะเป็นไปไม่ได้ อยากจะถามว่าเมื่อกี้ทำอะไรเนี่ย คุณฝึกอะไร คุณฝึกอะไรเมื่อกี้ฝึกอะไร Warm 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 up หรือ warm down เนี่ยจริงแล้วได้อะไรครับมันได้อะไรเมื่อกี้ อบอุ่นร่างกายมันจะได้อะไรครับตรงที่อบอุ่นร่างกายมันได้อะไรเมื่อกี้ เห็นไหมเขาตอบความคล่องตัวในการความคล่องตัวคุณนำไปใช้บ้างเปล่าในสนาม ใช้นะใช้ได้จริงๆนะ มี give and go ไหม กูไปเห็น give ยังยืนโจ้กูจ่ายสวยยืนโชว์อยู่นั่นน่ะยังมีอยู่นะ พวกเรายังไม่ได้ give and go คือให้แล้วไปให้แล้วเคลื่อนไหวไม่ใช่ให้แล้วบางที กองกลางได้ศูนย์หน้ายังยืนมึงยืนเขาได้บอลมึงยังยืนอยู่มันไม่เคลื่อนไหวมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าการได้บอลคือการเคลื่อนไหว การ movement ที่ดีหาตำแหน่งได้นั่นคือจุดถ้าคุณเล่นศูนย์หน้า ถ้าคุณไปยืนอยู่มุมธงน่ะ เขามายิงอยู่ตรงหน้าประตูนี่มันถึงจะยิงประตูได้ เราเลี้ยงบอลทำไมเลี้ยงบอลจากเส้นนี้ไปถึงเส้นนู้นเพื่ออะไรทำไมไม่ให้เพื่อนง่ายๆ give and go สั้น การเล่นบอลบอกให้ลูกๆไว้ สั้นบ้าง ยาวบ้าง ตรงบ้าง หาง สั้นบ้างยาวบ้างถ้าคุณเล่นบอล เหมือนคุณเล่นลิงโอ้ยทุกคนเล่นลิงเป็นไงเก่งไหม เอ๊ะปึ้งปังปึ้งปังแต่ในสนามคุณใช้ไหมผมเห็นใช้ประมาณ 20% นอกนั้นคุณก็ไม่ใช้กันเลยเพราะว่าคุณเล่นในมุมแคบแต่คุณไม่ใช้ในมุมกว้าง เกิดประโยชน์มากนะครับคุณเล่นลิงเนี่ยคุณรู้ป่าวว่าคุณมีเล่นลิงผมเก็บพอคุณให้ปั๊บบอลมาที่ ส่งบอลมาบอลบาง มาส่งมาให้ผม นะเปลี่ยนทิศทางได้เลย แต่ถ้าคุณ ส่งมา สนามไม่ดีเลยมาส่งมาไหม เดี๋ยวกูส่งได้ มึงส่งมามึงก็ส่งให้หลบนี่หน่อยสิ ส่งมาเบาก่อน แล้วอยู่เฉยแล้วอยู่เฉยทำไมก็ไปไม่ได้บอลก็จะอยู่ที่เดิมบอลจะอยู่ที่เดิมบอลก็จะไม่ไปถูกไหมฮะบอลจะอยู่ที่เดิมบอลจะไม่ไปทำไงบอลจะเคลื่อนที่ให้ไปข้างหน้า ให้ไปข้างหน้าไปข้างหลังไปข้างหน้าของคุณ อ่านเกมไม่หมดทุกอย่างเรา เอาส่งมา เราวิ่งไปดิคุณวิ่งไปดิวิ่งไปไหน วิ่งไปดิวิ่งไปดิ วิ่งไปดิผมยัง ไขว้ยังได้เลยลีลาแมงชาย ออกมาได้หมดเอามาส่งมา เข้าที่เดิม ช่วยได้ใช่ไหมมา เอาจับ ส่งมาวิ่งไปนู่น วิ่งไป ง่ายๆบอล ง่ายๆเล่นบอลไม่ต้องมากไม่จำเป็นต้องข้างซ้ายด้านนอกข้างซ้ายด้านใน โน ความสามารถมี อ่านได้นั่นคือสิ่งที่คุณต้องใช้เพื่อที่เป็นประโยชน์ใน ข้างหน้า เล่นบอลสั้นบอลยาวถ้าใครวางบอลที่สวย ผมอยากจะดู คนวางที่สวยเล่นบอลยาวได้ โอเคเข้าที่เนาะลูกชาย พื้นฐานเล็กๆน้อยๆ ดึงบอลขึ้นมาเดาะบอลให้ได้สองครั้งดึงบอลขึ้นมาแล้วเดาะบอลให้ได้สองครั้งเห็นไหมเนี่ยเดาะบอลเห็นไหมคุณยังครองบอลไม่ได้ เดาะได้ใช่ไหมสองครั้ง ขอสี่ครั้ง เอาต่อไปนะ ต่อไปไอ้พวกที่อยู่ข้างหน้านะ เดาะบอลขึ้นมา ขึ้นเข่า แล้วก็ลงเท้า กี่ครั้งก็ได้คุณขึ้นเข่าสองครั้งแล้วก็ลงเท้าเดาะเริ่ม ขึ้นสิ นั่น นี่คือเบสิกขั้นพื้นฐานลูกนี่พื้นฐานฝึกมานะถ้ามีเวลาฝึกพื้นฐานอ้าวต่อไป
ได้ ความรู้ครับ เบสิกพื้นฐาน ก็ ความรู้ต่างๆครับที่ ท่านมอบให้เราครับไม่เคยครับ ไม่เคยได้สัมผัส ไม่เคยได้สัมผัสอะไรแบบนี้เลยครับ
ทักษะความรู้ต่างๆครับ
จริงๆเคยได้รับรู้เรื่องนี้มาไหม
ไม่เคยครับเห็นแต่ในโทรทัศน์ครับ
หันหน้ามาทางนี้ว่าไง
ครับ ก็เคยเห็นผ่านๆมาแล้วครับก็ยังไม่ได้ เห็นแบบ กับตาจริงๆครับ
ขอบคุณพิธีกรเขาหน่อย
ขอบคุณ ที่มาสอนพวกผมวันนี้ครับท่านชื่ออดิศรนาสุขครับ
โอเคเขาชื่ออะไร รู้จักอดิศรได้สุขไหม
รู้จักครับ
ชื่ออะไร
อดิศรนาสุขครับ
โค้ชที่สอนชื่ออะไร
ชื่ออดิศรนาสุขครับ
โค้ชที่สอนชื่ออะไร
ชื่ออดิศรนาสุขครับ
เอาว่าเป็นภาษาถิ่นดิชื่ออย่าง
อดิศรนาสุข
นี่ชื่ออย่าง
ชื่ออดิศรนาสุขครับ
รู้จักเขาบ่ล่ะ
รู้จักครับ
ชื่ออย่าง
อดิศรนาสุขครับ
รู้จักเขาบ่
ไม่ครับ รู้จักครับรู้จัก
สัก5 ทีก็พอครับ
5 ทีนะ ไปยัง
เดี๋ยวเหมือนจะเขาบอกว่ายังไม่พอครับเขาบอกขออีก5 ทีครับขออีก5 ทีครับ
จะมี
โค้ชชื่ออดิศรนาสุขครับ
อดิศรนาสุขครับ
ภาษาถิ่นนี่ชื่ออย่าง
อดิศรนาสุขครับ
เออชื่ออะไร
ผมไม่รู้ครับ
โอ้โห โค้ชชื่อหยัง
โค้ชชื่ออดิศร นาสุขครับ
โอ้โห โค้ชชื่อหยัง
อดิศรนาสุขครับ
สุดยอด
ครับ ครูชื่ออดิศรนาสุขครับ
โอเค
ดูนะมาดูนะคนดูตัวคนนี้นะตัวเล็กมันจะทำ
ร่มเกล้าของเราชาวสกล มหาราชภูมิพลพระราชทานไว้ วันที่ 30 กรกฎาคมจำขึ้นใจ 2517 ทรงได้สถาปนา ร่มเกล้าร่มเย็นเป็นร่มฟ้า พระโปรดเกล้าประทานมาข้าเลื่อมใส เพื่ออบรมเสริมสร้างไทยเป็นไทย แหล่งประสาทความรู้ให้ไทยแท้เดียว นนทรีทองชูสวัยในร่มเกล้า น้ำเงินขาวล้อมใจให้แน่นเหนียวให้แน่นเหนียวการกีฬาสามัคคีกันกลมเกลียว เป็นใจเดียวสู้เราสู้เรียนเราเรียน ร่มเกล้าร่มเย็นเป็นที่รัก สัญลักษณ์คือมงกุฎสุดเสถียร ห่างแค่ไหนอะไรรักแหล่งเราเรียน รักโรงเรียนรักร่มเกล้าสกลนคร
แล้วมันเป็นปั่นลูก
นนทรีทองชูสวัยในร่มเกล้า น้ำเงินขาวล้อมใจให้แน่นเหนียวให้แน่นเหนียวการกีฬาสามัคคีกันกลมเกลียว เป็นใจเดียวสู้เราสู้เรียนเราเรียน ร่มเกล้าร่มเย็นเป็นที่รัก สัญลักษณ์คือมงกุฎสุดเสถียร ห่างแค่ไหนอะไรรักแหล่งเราเรียน รักโรงเรียนรักร่มเกล้าสกลนคร ร่มเกล้าของเราชาวสกล มหาราชภูมิพลพระราชทานไว้ วันที่ 30 กรกฎาคมจำขึ้นใจ 2517 ทรงได้สถาปนา ร่มเกล้าร่มเย็นเป็นร่มฟ้า พระโปรดเกล้าประทานมาข้าเลื่อมใส เพื่ออบรมเสริมสร้างให้เป็นไทย แหล่งประสาทความรู้ให้ไทยแท้เทียว นนทรีทองชูไสวในร่มเกล้า น้ำเงินขาวล้อมใจให้แน่นเหนียวให้แน่นเหนียวการกีฬาสามัคคีกันกลมเกลียว เป็นใจเดียวสู้เราสู้เรียนเราเรียน ร่มเกล้าร่มเย็นเป็นที่รัก สัญลักษณ์คือมงกุฎสุดเสถียร ห่างแค่ไหนอะไรรักแหล่งเราเรียน รักโรงเรียนรักร่มเกล้าสกลนคร นนทรีทองชูไสวในร่มเกล้า น้ำเงินขาวล้อมใจให้แน่นเหนียวให้แน่นเหนียวการกีฬาสามัคคีกันกลมเกลียว เป็นใจเดียวสู้เราสู้เรียนเราเรียน ร่มเกล้าร่มเย็นเป็นที่รัก สัญลักษณ์คือมงกุฎสุดเสถียร ห่างแค่ไหนอะไรรักแหล่งเราเรียน รักโรงเรียนรักร่มเกล้าสกลนคร ร่มเกล้าของเราชาวสกล มหาราชภูมิพลพระราชทานไว้ วันที่ 30
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับหวังว่า ทางโรงเรียนร่มเกล้าของเรานะครับก็คงจะได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับจากทาง ผู้ใหญ่ใจดีครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับครับผม